ก็สิบแปด ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า ปีนี้เป็นวันเกิดปีแรกครับที่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีงานผมแบบนี้ครับผมได้ไปที่มูลนิธิชัยพฤกษ์นะครับเป็นเอ่อมูลนิธิเด็กกำพร้านะครับบริจาคครับของของกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเอากีตาร์ไปให้เขาด้วยครับครับผมแล้วก็มีเงินบริจาคด้วยครับ แปดหมื่น บาทครับที่ร่วมกับแฟนคลับครับผมแล้วก็ผมด้วยครับอิ่มบุญครับอิ่มบุญครับ ก็วันเกิดปีนี้นะครับครบรอบ สิบแปด ปีนะครับก็รู้สึกว่าได้มาเจอบรรยากาศที่ดีมากๆครับจากทุกคนนะครับผมได้ ร้องเพลงให้เราแฟนคลับที่น่ารักฟังนะครับเพราะผมก็ <laughs> สำหรับเอ่อการที่ผม สิบแปด แล้วนะครับ สิบแปด ครั้งแรกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าผมแบบโตขึ้นในมุมไหนบ้างนะครับอาจจะแบบอยู่ดีๆแบบสมมุติเอ่อห้าทุ่มห้าสิบเก้าตอนอายุสิบเจ็ดครับพอแบบเที่ยงคืนปุ๊บผมอาจจะแบบสูงขึ้นอย่างนี้ก็ได้ครับไม่รู้เหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างเมื่อเช้าได้ไป
ใช่ ก็
ไหนมาบ้าง
อ่าครับสำหรับเมื่อเช้านี้ครับผมได้ไปที่ <coughs> ผมได้ไปที่มูลนิธิชัยพฤกษ์นะครับเป็นเอ่อมูลนิธิเด็กกำพร้านะครับซึ่งผมได้ไปกับ เอ่อเหล่าแอดมินครับได้ไปบริจาคครับของของกินอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ไปเอากีตาร์ไปให้เขาด้วยครับครับผมแล้วก็มีเงินบริจาคด้วยครับ
เท่าไหร่
อ๋อโอเคครับเงินบริจาคก็คือ แปดหมื่น บาทครับอ๋อใช่ครับ
ที่ร่วมกับแฟนคลับ
ที่ร่วมกับแฟนคลับครับผมแล้วก็ผมด้วยครับสำหรับตอนเช้าไปทำบุญใช่ไหมครับผมก็รู้สึก เอาจริงๆก็ผมตื่นเต้นครับแล้วผมก็เขินนิดนึงครับเพราะว่า <laughs> ผมจะต้องไป นั่งดีดกีตาร์ร้องเพลงครับให้น้องๆฟังนะครับใช่แล้วก็เป็นการดีดกีตาร์ที่แบบว่าเหมือนแบบ feel แบบพี่ดีดให้น้องฟังอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เออเครื่องเครื่องเสียงก็คือจะไม่มีครับใช่แบบร้องสดเล่นสดอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมก็ผมจำได้ว่าผมมั่วเนื้อไปด้วยครับท่อนหนึ่งแต่ว่าน่าจะไม่มีใครรู้ครับผมพยายามเนียนๆไปใช่
อิ่มบุญไหมปีนี้
อิ่มบุญครับอิ่มบุญครับ
คุณแม่อวย
อิ่มอิ่มข้าวด้วยแบบคนให้เยอะมากวันนี้
แม่อวยพร
อ๋อคุณแม่เหรอครับ เอาตรงๆก็ยังครับ <laughs> แม่ยังไม่ได้อวยพรอะไรครับอ๋อมีมีครับก็เดี๋ยวจบงานอะไรอย่างเงี้ยครับกลับไปที่บ้านก็ไปกราบพ่อกับแม่ครับที่แบบทำให้ผมเกิดมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็สิบแปดปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่า
อย่าง
ปีนี้เป็นวันเกิดปีแรกครับที่ ดูหวือหวามากครับแล้วผมรู้สึกแบบ ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่ามันจะมีงานผมแบบนี้ครับ มันเป็นแบบอะไรที่แบบเท่ดีครับ <laughs> ครับอันนี้เป็นเอ่องาน
ชื่องานไหม
เอ่อชื่องานคืองานวันเกิดบูมครับ
ร่วมกับแฟน
ใช่ครับ ร่วมทำร่วมกับแฟนคลับครับซึ่งแฟนคลับคือแบบน่ารักมากครับทุกคน แบบมาให้ความร่วมมือเยอะมากเลยครับก็วันนี้ครับที่พาเดินดูซุ้มนะผมก็
แรกเลย
เออซุ้มแรกครับผมเดินดูรูปผมผมที่ห้อยอยู่ครับหลายหลายรูปเดินดูแต่ว่าก่อนเข้ามาผมเห็น ผมเห็นเอ่อไออะไรนะ ไอ้ไอ้รูปผมที่มันยืนยืนครับเขาเขาเรียกว่าอะไรนะอ่า standing ผมเดินมาผมก็เห็น standing ของผมนะครับ แต่ก็เดินมาดูรูปโพลารอยด์เยอะแยะมากมายครับ ก็ดูไปดูมาก็อืมก็หล่อเท่ดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย มีรูปตั้งแต่เด็กยันโตเลยครับ รูปตั้งแต่เด็กยันโตครับ แล้วก็มาอีกที่หนึ่งก็จะเป็นที่ที่ทุกคนเขียนคำอวยพรให้ผมครับ ใช่ ก็ไปเปิดอ่านแล้วครับ ก็อ่านคำอวยพรแล้วอยากจะขอบคุณนะครับแฟนคลับทุกคนนะครับที่เอ่อมาอวยพรผมนะครับ แล้วก็ให้การต้อนรับผมอย่างดีมากๆครับ ต้องขอบคุณมากๆครับ ถ้าไม่มีทุกคนครับก็คงไม่มีผมในวันนี้นะครับ ส่วนซุ้มต่อไปนะครับเป็นเออ ใช่ครับก็เป็นเอ่อซุ้มแกลเลอรี่นะครับ ในตอนที่ผมไปประกวด The Star นะครับ ก็ ผมใช่ใช่ครับก็มีตั้งแต่วันแรกนะครับ รอบ หกสิบ คน ซึ่งผมก็แต่งตัวแบบนี้ครับ อันนี้คือเป็นชุดวันแรกครับ ยกเว้นรองเท้าครับ รองเท้า เพราะรู้สึกว่า มันมันมันเป็นชุดที่แบบทำให้คนได้รู้จักผมครับ ก็เลยอยากจะใส่ชุดนี้มาอีกรอบหนึ่งครับ ซุ้มต่อไปเป็นเอ่อป้ายไฟครับที่ แฟนคลับเขาทำให้ครับ ซึ่งมันสวยมากครับ แล้วก็ ดูแบบแบบเขารู้ว่าผมชอบสีเขียวอะไรเงี้ยเขาก็เลยทำป้ายไฟสีเขียว แล้วก็ แบบเอ่อในบ้านแฟนคลับผมก็จะเป็นสีเขียวครับใช่สำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับ ก็ได้ร้องเพลงให้แฟนคลับฟังครับ ได้ร้องเพลงได้ถ่ายรูปครับ แล้วก็ให้ทักทายแฟนคลับครับ แล้วก็ได้มาเยี่ยมชมงานนู่นนี่นั่นครับ เป่าเค้กแล้วใช่ไหมครับ ก็อยากจะอวยพรว่า ก็ สู้ๆกับวัย สิบแปด นะครับ แต่ก็ อืมเข้ามหาลัยแล้วก็ตั้งใจเรียนครับ อย่าให้ติดศูนย์เหมือนตอนอยู่ม หก ครับ แล้วก็อ๋อแล้วผมก็ต้อง ประหยัดครับนี่อันนี้เป็นเป้าหมายหลักครับ ผมจะต้องไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยครับ ใช่ผมใช้ฟุ่มเฟือยกับของกินมากกว่าครับ ครับ ก็อยากจะบอกแม่ว่าก็ จะเป็นเด็กดีแล้วกันครับนี่ไม่ดื้อไม่ซนครับ แต่ว่าอาจจะกินเก่งขึ้นมานิดนึงครับ ก็รับมือตรงนั้นด้วยครับ อยากจะขอบคุณครับแฟนคลับที่อยู่กับผมมาจนถึงทุกวันนี้ครับ แล้วก็อยากให้อยู่ไปตลอดไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าตั้งแต่รอบ หกสิบ คนครับ ก็คือพอเอ่อเทปรายการได้ออกไปครับ ก็เริ่มมีคน เข้ามา follow ไอ จี มากขึ้นครับ แล้วก็มีคนรู้จักมากขึ้นครับ แล้วก็ทุกคนก็อยู่กับผมมาตั้งแต่รอบนั้นครับ จนถึงรอบสุดท้ายนะครับ คอยช่วยโหวตแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงดีครับ ก็น่าจะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดละกันครับ